การจัดตั้งกรมสรรพากร ตามที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิรูปการปกครองโดยโปรดเกล้าให้จัดตั้งกระทรวงต่างๆขึ้นแล้วนั้น เกิดมีปัญหาเรื่องการเงินค่าใช้จ่าย เงินเดือนข้าราชการ ค่าใช้สอย เงินสำหรับปลูกสร้างสถานที่ราชการและบ้านพักข้าราชการตามมณฑล กระทรวงพระคลังในสมัยนั้นไม่มีเงินพอจ่าย เงินส่วนมากยังติดค้างอยู่กับเจ้าภาษีนายอากรและเจ้าขุนมูลนายต่างๆ การจัดเก็บเงินรายได้ตามจังหวัดต่างๆ ยังหละหลวมไม่รัดกุม มีทางรั่วไหลอยู่มาก วิธีการจัดเก็บก็ล้าสมัย เมื่อได้ตั้งกระทรวงขึ้นแล้ว กระทรวงที่มีหน้าที่จัดเก็บภาษีก็ล้าสมัย เมื่อได้ตั้งกระทรวงขึ้นแล้ว กระทรวงที่มีหน้าที่จัดเก็บภาษีไม่สามารถจัดเก็บหรือปฏิบัติงานให้ดำเนินไปตามความประสงค์ของรัฐบาลได้ ก็ส่งให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยจึงตั้งรับภาระเป็นตัวแทนของกระทรวงพระคลังในการจัดหาเงินผลประโยชน์และเร่งรัดเงินค้าง ฉะนั้นรัฐบาลจึงจำเป็นต้องแสวงหาคนที่มีความรู้ความสามารถตลอดจนความชำนาญงานมาปรับปรุงแก้ไข และดำเนินการจัดเก็บภาษีให้สัมฤทธิ์ผล สมความมุ่งหมาย ชาวต่างประเทศที่เข้ามาช่วยงานในกระทรวงพระคลังมหาสมบัติมีดังนี้คือ หนึ่ง มิสเตอร์ เอฟ เอส ไร สอง มิสเตอร์ ดับเบิลยู เอ แกรเฮม สาม มิสเตอร์ ลิเวล คาเน็ก มิสเตอร์ เอฟ เอส ไร เป็นชนชาติอังกฤษ ชาวเมืองพลีมัธ เริ่มเข้ารับราชการในกระทรวงอาณานิคม มาฝึกงานอยู่ในประเทศอินเดีย และเริ่มทำงานอยู่ในประเทศพม่าตั้งแต่เป็นเสมียนฝึกหัด จนเจ้านายและข้าราชการได้เลื่อนเป็นปลัดอำเภอ เป็นผู้ที่มีความรู้ระเบียบแบบแผนของทางราชการ กฎหมาย ตลอดจนงบประมาณการเงินของอังกฤษเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีความรู้ภาษาต่างประเทศทางตะวันออกอีกหลายภาษา รัฐบาลได้ยืมตัวมิสเตอร์ เอฟ เอฟ ไร จากข้าราชการอังกฤษเข้ามาช่วยราชการงานด้านการคลังในพ.ศ. สองสี่ สี่สิบ โดยเริ่มเก็บภาษีที่มณฑลปราจีน มิสเตอร์ เอฟ เอฟ ไรได้ทำงานมีประสิทธิภาพ ได้ประโยชน์แก่ทางราชการเป็นอย่างมาก ระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่การเดินสำรวจเร่งรัดที่นาที่เมืองปราจีนนั้น ได้พบข้อบกพร่องต่างๆในการเก็บภาษีอากรค่านา จึงได้รายงานให้พระพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นมหิศรา ราชหฤทัยทรงทราบพร้อมทั้งวิธีการแก้ไข ต่อมาได้โปรดให้ขยายการจัดเก็บภาษีอากรออกไปยังมณฑลต่างๆในทุกมณฑล ยกเว้นมณฑลกรุงเทพ เมื่อได้เห็นว่า มิสเตอร์ เอฟ เอฟ ยาย มีความรู้ความชำนาญในเรื่องที่ดินและการภาษีสรรพากร จึงได้ทรงแต่งตั้งให้มิสเตอร์ เอฟ เอฟ ไรเป็นเจ้ากรมสรรพากรนอกขึ้นอยู่ในกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ในชั้นต้นมีสำนักงานตั้งอยู่ที่มณฑลปราจีนบุรี ภายหลังมิสเตอร์ เอฟ เอฟ ไรได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาอินทรมนตรีศรีจันทรกุมาร ต่อมาปีพศสองสี่สี่หนึ่ง มิสเตอร์ริเวลคาเนตชนชาติอังกฤษ ตำแหน่งที่ปรึกษากระทรวงพระมหาคลังสมบัติ ได้ทำรายงานกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในเรื่องการสรรพากร มีใจความสำคัญหนึ่งว่า ในประเทศต่างๆ รวมทั้งอินเดีย ซึ่งได้จัดการคลังและสรรพากร เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนั้น ประเทศเหล่านั้นได้แยกการสรรพากร หรือการเก็บภาษีอากร ให้อยู่ในมือของเจ้าพนักงานพวกหนึ่ง และการคลังหรือการเก็บรักษาผลประโยชน์แผ่นดินให้อยู่ในมือของเจ้าพนักงานอีกพวกหนึ่ง เพื่อสำหรับคุ้มกันมิให้เจ้าพนักงานทั้งสองพวกนี้เข้ากันได้ เพราะเคยมีตัวอย่างมาแล้วในประเทศอื่นๆว่า ถ้ารวมเข้าอยู่ในมือของเจ้าพนักงานพวกเดียวกันแล้ว เจ้าพนักงานทั้งสองฝ่ายเคยสมคบกันฉ้อเงิน ผลประโยชน์แผ่นดิน อันเป็นการเหลือวิสัยที่รัฐบาลจะป้องกันได้ เพราะมีทางอาจจะทำทุจริตได้ในวิธีการสำรวจบัญชี ซึ่งยากที่จะจับได้ และว่าตามวิธีปกครองของประเทศสยามนั้น เจ้าพนักงานที่เป็นเครื่องมือสำหรับเก็บเงิน ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ผลประโยชน์แผ่นดินทั้งปวง มีเจ้าพนักงานของกระทรวงมหาดไทย อยู่ในท้องที่แล้วคือ เจ้าเมือง อำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพราะฉะนั้น ควรแยกการสรรพากรเก็บผลประโยชน์แผ่นดินออกเป็นคนละพวกกับการคลังหรือการรักษาเงิน มิสเตอร์ริเวล คาร์เนต เห็นว่าควรแยกการสรรพากรไปไว้ในบังคับบัญชาของกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้แยกเป็นเจ้าพนักงานพวกหนึ่ง ต่างหากจากเจ้าพนักงานคลัง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริเห็นชอบด้วย จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกกรมสรรพากรนอกมาขึ้นกระทรวงมหาดไทย เมื่อเดือนกรกฎาคม พ.ศ. สองสี่สี่สอง การแบ่งส่วนราชการของกรมสรรพากรนอก กรมสรรพากรนอก ซึ่งพระยาอินทรมนตรีศรีจันทรกุมารเป็นอธิบดีนั้น แบ่งส่วนราชการออกเป็นหกแผนก คือ แผนกบัญชาการ แผนกตรวจการ แผนกทะเบียน แผนกเงิน แผนกแบบ และแผนกจำหน่ายใบลาน การจัดเก็บภาษีแบ่งเป็นหมวดหมวดต่างๆ รวม แปด หมวดดังนี้ หนึ่ง หมวดอากรที่ดิน อากรค่านา อากรนาเกลือ อากรสมพัตสร อากรสวน อากรตลาดโตนด อากรค่าน้ำ สอง หมวดภาษี สรรภาษีภายใน ภาษีขาเข้าร้อยชักสาม ภาษีขาออกเบ็ดเตล็ด ภาษีขาออก ภาษีโรงงานร้าน อากรจันอับ อากรฟองเต่า สาม หมวดส่วยเงินค่าราชการ สี่ หมวดภาคหลวง ค่าภาคหลวงดีบุกและแร่ ค่าช้างป่า ภาคหลวงไม้ ห้า หมวดอากรทำป่า ค่าอนุญาตเจาะเผาต้นยาง เผาถ่าน ตัดหวาย ตัดไม้ หาชัน และหายางไม้ หามูลขังคาว ป่าผึ้ง ป่าลาน ป่ากระวาน หก หมวดค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมอำเภอ ศุลกากร ค่าอนุญาตฆ่าสัตว์ ค่าอนุญาตการพนัน ค่าตีตราดีบุกแร่ ค่าอนุญาตจับช้าง ค่าแสงเพลิง เจ็ด หมวดค่าเช่า ค่าเช่าของหลวง แปด หมวดเบ็ดเตล็ด ค่าปรับภาษีอากร ค่าจำหน่ายของหลวง ค่าเผาภาษี ค่าเก็บ ค่าเก็บค่าธรรมเนียมที่ดินของกระทรวงเกษตราธิการตามคำสั่งของกระทรวงนั้น เก็บค่าเช่าให้กรมพระยาคลังข้างที่ตามคำขอของกรมนี้ กรมสรรพากรนอก รวมกับกรมสรรพากรใน เป็นกรมเดียวกัน ในปี พ.ศ. สองสี่ห้าแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริเห็นว่า กรมสรรพากรซึ่งมีหน้าที่ตรวจตราตักเตือนเจ้าพนักงานผู้ปกครองท้องที่ในการตรวจเก็บภาษีอากร กระทำการบัญชี และรวบรวมเงินผลประโยชน์แผ่นดิน จะรวมอยู่ในกระทรวงอันเสนาบดีมีหน้าที่ปกครอง ยังไม่สู้เหมาะแก่ทางการ ควรมาขึ้นอยู่กระทรวงพระคลังมหาสมบัติอันเสนาบดีมีหน้าที่ดำริและบัญชาการเงินอยู่แล้ว เพื่อจะได้จัดหา การตรวจตราและการจัดการให้เป็นประโยชน์ยิ่งขึ้น ฉะนั้นจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกกรมสรรพากรในซึ่งแต่เดิมอยู่ในกระทรวงนครบาล และกรมสรรพากรนอกซึ่งเดิมอยู่ในกระทรวงมหาดไทย มาขึ้นอยู่ในบังคับบัญชากระทรวงพระคลังมหาสมบัติ และให้รวมเข้าเป็นกรมเดียวกัน เรียกว่า กรมสรรพากร ตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน พ.ศ. สองสี่ห้าแปด ดังมีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าดังนี้ ประกาศยกกรมสรรพากรนอกขึ้นกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ และรวมกับกรมสรรพากรใน เปลี่ยนนามเป็นกรมสรรพากร มีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าสั่งว่า กรมสรรพากรซึ่งมีหน้าที่ตรวจตราตักเตือนเจ้าพนักงานผู้ปกครองท้องที่ ในการตรวจตราเก็บภาษีอากร กระทำการบัญชี และรวบรวมเงินประโยชน์แผ่นดินนั้น ทรงมีพระราชดำริว่า หน้าที่การเช่นนี้จะรวมอยู่ในกระทรวงอันเสนาบดีมีหน้าที่ปกครองยังไม่สู้เหมาะแก่ทางการ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกกรมสรรพากรในซึ่งแต่เดิมขึ้นในกระทรวงนครบาล ขึ้นกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ อันเสนาบดีมีหน้าที่ดำริและบัญชาทางการเงินอยู่แล้ว เพื่อจะได้จัดการตรวจตราและจัดการให้เป็นประโยชน์ยิ่งขึ้น การก็ได้ดำเนินการมาโดยเรียบร้อยสมควรจะรวม สรรพากรนอกมาไว้ในกระทรวงเดียวกัน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกกรมสรรพากรนอกและข้าราชการในกรมสรรพากรนอก มาขึ้นอยู่ในบังคับบัญชากระทรวงพระคลังมหาสมบัติ อนึ่ง กรมสรรพากรในและกรมสรรพากรนอกแต่เดิมมาได้ขึ้นอยู่ในกระทรวงจึงแยกอยู่เป็นสองกรม บัดนี้ได้ยกมารวมอยู่ในกระทรวงเดียวกันแล้ว สมควรจะรวมเข้าเป็นกรมเดียวได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รวมกรมสรรพากรนอกและกรมสรรพากรในเข้าเป็นกรมเดียวกัน ให้เรียกว่า กรมสรรพากร ตั้งแต่วันที่ได้ประกาศนี้เป็นต้นไป ประกาศมา ณ วันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองสี่ห้าแปด เป็นวันที่ หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง ในรัชกาลปัจจุบัน ที่มาหนังสือที่ระลึกในการเปิดอาคารกรมสรรพากร สอง กันยายน สองห้าสี่ศูนย์ สถานที่ตั้งกรมสรรพากร ในระหว่างที่พระยาอินทรมนตรีศรีจันทรกุมารได้เข้าดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพากร ตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน พ.ศ. สองสี่ห้าแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองสี่เจ็ดสอง มีภาษีอากรประเภทสำคัญสำคัญที่จัดเก็บอยู่หลายอย่าง คืออากรค่านา เงินรัชชูปการ อากรสมพัตสร อากรค่าที่ไร่อ้อย ภาษีไร่ยาสูบ อากรสวนใหญ่ อากรสวนจาก ภาษีต้นตาลโตนด ภาษีโรงเรือน โรงร้าน ภาษีภายใน และค่าธรรมเนียมอื่นๆ สถานที่ตั้งที่ทำการอยู่ที่ถนนศรีพระยา ที่ตั้งกรมสรรพสามิตเก่า เมื่อพระยาอินทรมนตรีศรีจันทรกุมารได้ออกจากราชการเนื่องจากสูงอายุแล้ว พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิวัฒน์ชัยได้ย้ายมาเป็นอธิบดีกรมสรรพากรตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน พ.ศ. สองสี่เจ็ดสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองสี่เจ็ดแปด การเก็บภาษีอากรในระยะนี้จึงคงคล้ายคลึงกับที่เป็นอยู่ในสมัยก่อน และได้เริ่มประกาศใช้กฎหมายภาษีอากรใหม่ๆอีกห้าประเภทคือ หนึ่ง พระราชบัญญัติภาษีเงินได้ พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า สอง พระราชบัญญัติภาษีโรงเรือนและที่ดิน พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า สาม พระราชบัญญัติภาษีการค้า พ.ศ. สองสี่ สี่เจ็ดห้า สี่ พระราชบัญญัติภาษีการธนาคารและประกันภัย พ.ศ. สองสี่เจ็ดหก ห้า พระราชบัญญัติอากรแสตมป์ พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า และได้ย้ายที่ทำการไปอยู่ณหอรัชดากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองสี่เจ็ดหก ต่อมาในปี พ.ศ. สองสี่เจ็ดแปด ได้มีพระบรมราชโองการย้ายพระองค์เจ้าวิวัฒน์ชัยไปดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมศุลกากร และได้ทรงแต่งตั้งหม่อมเจ้า วิมวาทิต รพีพัฒน์ มาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพากร เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ. สองสี่หกแปด ระยะนี้ได้มีประกาศยกเลิกภาษีอากรต่างๆ คือ พรบ.เงินรัชชูปการ พ.ศ. สองสี่หกแปด พรบ.ลักษณะเงินเก็บค่าอากรค่านา รศ.หนึ่งหนึ่งเก้า พรบ.ลักษณะเก็บค่าภาษีไร่อ้อย พ.ศ. สองสี่หกสี่ พรบ.เปลี่ยนวิธีเก็บภาษียา รศ.หนึ่งหนึ่งเก้า ประกาศพระราชทานยกเลิกเงินอากรส่วนใหญ่ค้างเก่า และเงินสำรวจกับผลไม้ใหม่สำหรับเก็บเงินอากรส่วนใหญ่ รศ.หนึ่งสามศูนย์ พรบ.ภาษีเงินได้ พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า พรบ.ภาษีการค้า พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า ภาษีการธนาคารและการประกันภัย พ.ศ. สองสี่เจ็ดหก พรบ.อากรแสตมป์ พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า แล้วประกาศใช้พระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลรัษฎากร พ.ศ. สองสี่แปดหนึ่ง นับว่าเป็นการปรับปรุงระบบการจัดเก็บภาษีอากรครั้งสำคัญของประเทศไทย และในปี พ.ศ. สองสี่แปดสาม กรมสรรพากรได้ย้ายจากหอรัชดากรพิพัฒน์ไปอยู่ที่วังกรมพระยากำแพงเพชรเก่า แขวงบ้านบาตร เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พ.ศ. สองสี่เก้าหนึ่ง ได้โปรดเกล้าแต่งตั้งหลวงอาจพิสารกิจ ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพากรคนที่สี่ และได้ย้ายที่ทำการกรมสรรพากรจากวังกรมพระยากำแพงเพชรมาอยู่ที่หัวถนนจักรพงษ์ เป็นอาคารโดดเด่นที่สุดในสมัยนั้น ครั้นปฏิบัติราชการณอาคารนี้มาช่วงเวลาหนึ่งในสมัยของนายหิรัญสูตบุตร อธิบดีกรมสรรพากรคนที่ห้าของกรมสรรพากร ฝั่งตรงกันข้ามได้เกิดตึกที่ทำการใหม่สูงหกชั้นใช้เป็นที่ทำงานของกรมสรรพสามิต แต่ด้วยเหตุขัดข้องประการ บางประการนั้น กรมสรรพสามิตจำเป็นต้องย้ายที่ทำการไปอยู่ราชวัตร และได้ยกตึกที่ทำการให้กรมสรรพากร ทำให้กรมสรรพากรมีตึกที่ทำการของผู้บริหารใหม่ณฝั่งตรงข้ามกับอาคารหลังเก่า เรียกโดยทั่วไปว่า ตึกใหม่ อาคารหลังใหม่ นอกจากเป็นที่เชิดหน้าชูตาในสมัยนั้นแล้ว ตึกใหม่ยังเป็นสถานที่ทำงานของผู้บริหารบริหารของกรมสรรพากรอีกด้วย ทั้งตึกเก่าและตึกใหม่ เป็นอาคารที่ทำการของกรมสรรพากรมาเป็นเวลายาวนานกว่า สามสิบ ปี กรมสรรพากรมีความเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับ จนกระทั่งมีเหตุการณ์จลาจลในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม พศสองห้าสามห้า ณ บริเวณท้องสนามหลวงและถนนราชดำเนินด้านโรงแรมรอยัล เป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ กรมสรรพากร อาคารถูกเพลิงไหม้ชำรุดเสียหายไม่อาจใช้การได้ ข้าราชการและลูกจ้างต้องแยกย้ายกันไปปฏิบัติหน้าที่ยังสถานที่ต่างๆกันเป็นการชั่วคราว จนกว่าจะสร้างกรมสรรพากรใหม่ กล่าวคือ กองอุทธรณ์ กองคดีภาษีอากร กองสืบสวนและประมวลหลักฐาน กองตรวจภาษีอากร และกองปฏิบัติการกลาง ไปอาศัยยังศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ถนนรัชดาภิเษก เขตคลองเตย เป็นสถานที่ทำงาน ส่วนผู้บริหารระดับสูงของกรมสรรพากรนั้น กองกฎหมาย กองคลัง กองการเจ้าหน้าที่และศูนย์ฝึกอบรม ไปอาศัยอาคารสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง ณ กระทรวงการคลังคลองประปาสามเสน เป็นสถานที่ทำงาน สำหรับกองอากรและพัสดุ กองบริหารงานกรรมวิธีภาษี กองนโยบายและแผนไม่ได้รับผลกระทบจึงไม่เสียหายยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่เดิมคือตึกเก่าถนนจักรพงษ์ ต่อมาอีกหกเดือน กรมสรรพากรพิจารณาเห็นว่าสถานที่ทำงานกระจัดกระจายกันอยู่เช่นนี้ ย่อมไม่สะดวกในการบริหารงาน จึงขอเช่าอาคารที่ทำการของธนาคารทหารไทยถนนพญาไทเขตราชเทวี และอาคารพญาไทพลาซ่าซึ่งตั้งอยู่ติดกับอาคารทหารไทย ให้เป็นที่ทำงานของกรมสรรพากรหน่วยงานต่างๆ จึงได้มีโอกาสมาอยู่รวมกันอีกครั้งเป็นการชั่วคราว สำหรับการก่อสร้างอาคารที่ทำการถาวรหลังใหม่ของกรมสรรพากรนั้น ได้เริ่มต้นขึ้นในสมัยนายบัญญัติ บุญยปนะ เป็นอธิบดีกรมสรรพากร และหม่อมราชวงศ์จตุมงคล โสณกุล ซึ่งเป็นอธิบดีกรมสรรพากรระหว่างปี พ.ศ. สองห้าสามห้า ถึง พ.ศ. สองห้า สามแปด ได้สานต่อโดยได้รับอนุมัติเงินงบประมาณค่าก่อสร้างเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท สถานที่ก่อตั้งอยู่ในที่ดินของกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์ได้เช่าจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ในบริเวณซอยอารีสัมพันธ์ ถนนพหลโยธิน จำนวน สิบเก้า ไร่ โดยบริษัทดีไซน์ดีเวลลอป จำกัด เป็นผู้ออกแบบ มีอาคารสี่หลัง ประกอบด้วย อาคารที่ทำการ อาคารที่ทำการกรมสรรพากรในปัจจุบัน เป็นตึก ยี่สิบเก้า ชั้น อาคารศูนย์คอมพิวเตอร์ สูง แปด ชั้น อาคารฝึกอบรมและที่พักฝึกอบรม เป็นตึก เจ็ด ชั้น และอาคารจอดรถสูง แปด ชั้น โดยบริษัทเกษมกิจคอนสตรัคชั่น จำกัด เป็นผู้ก่อสร้าง และได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ เก้า กันยายน พ.ศ. สองห้าสามเจ็ด โดยนายธารินทร์ นิมมานเหมินท์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในสมัยนั้น เป็นประธานในพิธี อาคารกรมสรรพากรสร้างแล้วเสร็จส่งมอบให้กรมสรรพากรเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ เจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรได้เริ่มเข้ามาทำงานตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ เป็นต้นไป จนครบทุกหน่วยงาน อาคารที่ทำการของกรมสรรพากรนี้มีสิ่งที่ทันสมัยและน่าสนใจอยู่หลายประการ กล่าวคือ ตัวอาคารทุกอาคารติดกระจกสองชั้น เพื่อป้องกันความร้อนเข้าสู่ภายในอาคาร โดยระบบระบายอากาศในในระหว่างกระจกชั้นนอกกับชั้นในเพื่อให้เกิดความเย็น เป็นการประหยัดพลังงานภายในอาคาร และยังไม่ทำให้อากาศร้อนสะท้อนไปยังบริเวณข้างเคียงอีกด้วย ระบบไฟเบอร์ออปติกเดินสายไฟใต้พรมเพื่อความทันสมัยและสวยงาม สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครัน ไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารที่กว้างขวางและทันสมัย ธนาคาร ไปรษณีย์ สหกรณ์ ห้องพยาบาล รวมทั้งลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้าของอาคารที่ทำการ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรเมื่อเกิดความจำเป็นเร่งด่วน รวมทั้งเป็นการรักษาความปลอดภัยในกรณีที่เกิดอุบัติภัย ก็จะสามารถเคลื่อนย้ายผู้ที่อยู่ในอาคารได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้น ลำดับเหตุการณ์สถานที่ตั้งของกรมสรรพากรตั้งแต่เริ่มแรกนั้นจึงเริ่มเมื่อพญาอินทรมนตรีจันทรกุมาร เป็นอธิบดีท่านแรกของกรมสรรพากร สถานที่ตั้งของกรมอยู่ที่ถนนสี่พระยา ลำดับต่อมาพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวิวัฒไชย อธิบดีท่านที่สอง ได้ย้ายที่ทำการจากถนนสี่พระยามาอยู่ที่หอรัชดากรพิพัฒน์ ในพระบรมมหาราชวัง ต่อมาหม่อมเจ้า วิมวาทิตรพีพัฒน์ อธิบดีท่านที่สาม ได้ย้ายที่ทำการมาอยู่ที่วังกรมพระยา กรมพระกำแพงเพชร และในสมัยของพระหลวงอาจพิสารกิจ อธิบดีท่านที่สี่กรมสรรพากร จึงได้ย้ายมาอยู่ที่ถนนจักรพงษ์ ซึ่งมีเพียงตึกเก่า และได้รับมอบอาคารที่ทำการเพิ่มอีกหนึ่งหลัง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารหลังเก่า ในสมัยของนายหิรัญสูตบุตร อธิบดีกรมสรรพากรท่านที่ห้า ซึ่งกรมสรรพากรใช้อาคารทั้งสองหลังนี้ทั้งตึกเก่าและตึกใหม่ เป็นสถานที่ทำการเป็นเวลาต่อกันมากว่า สามสิบ ปี มีอธิบดีเข้ามาบริหารงานรวม แปด ท่าน โดยนายบัณฑิต บุญญปานะ เป็นอธิบดีท่านสุดท้ายที่ได้ใช้ตึกแห่งนี้เป็นที่ทำการก่อนเกิดเพลิงไหม้ กรมสรรพากร ได้มีโอกาสมีอาคารที่ทำงานของตนเองอีกครั้งหนึ่ง ด้วยดำริและความอุตสาหะวิริยะของหม่อม ราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล โดยได้พยายามทุกทางทั้งในด้านสถาปัตยกรรม ด้านงบประมาณ ด้านสิ่งแวดล้อม รวมตลอดถึงด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อทำการติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้กรมสรรพากรได้มีโอกาสมีตึกที่ทำการเป็นของตนเอง และเมื่อได้ก่อสร้างแล้วเสร็จนั้น ก็สามารถรองรับส่วนราชการใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากการแบ่งส่วนราชการในปีพ.ศ. สองห้าสามเก้า ได้อย่างทันท่วงที ซึ่งได้มีการย้ายเข้ามาทำงานตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ เป็นต้นมา ที่มา หนังสือที่ระลึกในการเปิดอาคารกรมสรรพากร สอง กันยายน สองห้าสี่ศูนย์